สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมา จัดชุดบอนสีให้นะคะ ในแต่ละชุดมีชายชนป้ายแดงสวยๆแบบนี้นะคะ ไปในในชุด ทุกชุดนะคะ ให้ไปสองกระถางนะคะ ทุกชุดนะคะ นี่นะคะป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะ เบอร์ป้าแมว โทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ ชุดละ สามร้อยบาทนะคะ ส่งให้ฟรีโอนนะคะ ถ้าปลายทางป้าแมวขอสามสิบบาทค่ะ ปลายทางขอสามสิบบาทนะคะ เป็นค่าส่งค่ะ ถ้าโอนป้าแมวส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะป้าแมวมาเริ่มชุดที่หนึ่งค่ะ เอฟ ซี ชุดที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ได้ชายชนแดงสวยๆแบบนี้นะคะ แบบที่ป้าแมวบอกเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แดงนะคะ นี่คือชายชนก้านแดงนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ พันเตี้ยนะคะ พันเตี้ยเนาะนี่อันนี้ไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ ได้ชายชนเนี่ยไปสองกระถางนะคะ อยู่ในชุดที่หนึ่งได้หงสุวรรณ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ แล้วหนุมานออกศึกหนึ่งต้นนะคะ ต่อมาทศกัณฐ์ในกระถางนี้มีอีกสองต้นค่ะ กัดสีมาแล้วนะคะหนึ่งชุดที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หนึ่งค่ะ ต่อมาชุดที่สองค่ะนี่นะคะ ชุดที่สองจ้ะ ชุดที่สองก็ได้ชายชนนี่นะคะ แดงสวยๆแบบนี้นะคะ ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ ต่อมาด้านนี้ชายชนนะคะป้าแมวก็ให้ในชายชนในกระถางเนี่ยมีสองต้น อีกต้นหนึ่งอ่ะ เอฟ ซี เอาไปลุ้นนะคะเขาอาจจะป้ายขาวมีชายชนป้ายขาวด้วยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะต้นนี้เอาไปลุ้นนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เป็นชายชนแดงทั้งคู่นะคะ ได้ชายชนไปสองต้น แล้วก็ได้ องค์หญิงทอฝันนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอฟ ซี แล้วก็บ่อเงินนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ บ่อเงินหนึ่งหนึ่งกระถางอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ บ่อเงินจ้ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะ เป็นนางพิ้วนะคะ ได้นางพิ้วคู่ไปกับนพเก้านะคะ ได้ไปทั้งหมดห้ากระถางนะคะ อยู่ในชุดที่สองค่ะนะคะ ชุดที่สองจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สามค่ะ เอฟ ซี เป็นยังไงคะแดงสวยหมดเลยนะคะชายชนนะคะ ได้ไปสองกระถางนะคะชายชนนะคะ ได้ไปสองกระถางค่ะนี่นะคะ แล้วก็ได้เท้าพันตา ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เท้าพันตาค่ะ แล้วก็มีหนุมานประสานกายค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ยังได้หนุมานจองถนนในกระถางนี้ไปอีกสองต้นนะคะ อยู่ในชุดที่ สามค่ะ ชุดที่สามนะคะ เอฟ ซี ชอบชุดไหนสำรองชุดไว้ด้วยนะคะ เพราะวันนี้ป้าแมวจัดชุด ถูกใจ เอฟ ซี ทุกท่านเลยได้ชายชนแดงสวยๆไปเลยนะคะ แล้วก็มีไม้สวยๆให้ไปอีกนะคะ ในแต่ละชุดมีห้าต้นค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่สี่ค่ะ เอฟ ซี ได้ชายชนแดงนะคะ ได้ไปสองกระถางนะคะชายชนนะคะ ทุกต้นทุกทุกชุดนะคะต้องมีชายชนแดงสวยๆแบบนี้ไปนะคะ ทุกชุดนะคะ ชุดที่อันนี้อยู่ในชุดที่สี่นะคะ เอฟ ซี ชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่แล้วก็มีสุพรรณหงส์นะคะ สุพรรณหงส์เธอเขาจะกัดสีไปนะสวยนะคะ คู่ไปกับหงส์ดารุณนะคะ สุพรรณหงส์เนี่ยอยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ แล้วยังได้ พญาพันวังนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ แล้วก็ยังได้ บดินเดชาไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ บดินเดชาโตปานจะสวยมากนะคะ จะออกชมพูสวยค่ะ อยู่ในชุดที่สี่นะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่สี่ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่ห้าค่ะชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้าค่ะก็ยังได้ชายชนไปอีกสองกระถางนะคะนี่ ก้านแดงๆแบบนี้เลยนะคะนี่ชายชนนะคะ ได้ไปสองกระถางค่ะ แล้วยังได้กวนอูนะคะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี กวนอูค่ะ มาต้นนี้ค่ะชื่อ พระนางสุสุจิตตานะคะจะกัดออกชมพู หน้าส้มนะคะหน้าส้มสวยนะคะสวยอันนี้สวยมีมาได้กระถางเดียวเนาะแล้วก็ต้นนี้ได้ทรัพย์พูนผลไปอีกหนึ่งกระถางนะคะนี่นะคะอยู่ในชุด ที่ห้าค่ะ เอฟ ซี ชุดที่ห้า ค่ะชุดที่ห้าค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่หกค่ะ ชุดที่หกจ้ะ ชายชนนี่นะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แดงไม่ต้องกลัวจะไม่สวยนะคะ เอฟ ซี ไปปลูกลงฟอร์มกอเลยนะคะชายชนเนี่ยนะคะไปถึงลงฟอร์มกอเลยนะอันนี้ป้าแมวยังไม่ได้อัพกระถางนะคะทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วหมดเลยนะนี่นะคะชายชนต้นแข็งแรงนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้สุพรรณหงส์นะคะไปอีกหนึ่งกระถางนะคะสุพรรณหงส์กัดสีมาแล้วนะคะและหนุมานอมพับพาไปอีกหนึ่งต้นค่ะ อยู่ในชุดที่หกนะคะ เอฟ ซี ชุดที่หกค่ะ นี่นะคะชุดที่หกจ้ะ ต่อมาชุดที่เจ็ดค่ะ ชุดที่เจ็ดจ้ะ ชายชน เอฟ ซี ดูสิคะ แดงสวยไหมคะแดง แดงสวยๆเลยค่ะหลอดใหม่ออกมาก็แดงแล้วนะคะชายชนนะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วหมดนะคะ แล้วก็ได้นพเก้าไปหนึ่งต้นค่ะ หนุมานเข้าเฝ้าหนึ่งต้นนะคะแล้วยังได้นี่นะคะ เอฟ ซี บอลตัวนี้หายากมากนะคะไม่ค่อยมีน้อยน้อยแล้วค่ะน้อยบางสวนแทบจะหาแทบจะไม่มีแล้วนะคะต้นนี้ค่ะ นางสวาหะนะคะนางสวาหะค่ะอยู่ในชุดที่เจ็ดจ้ะชุดที่เจ็ดนะคะ ต่อมาชุดที่แปดค่ะ เอฟ ซี ชุดที่แปดนะคะ ชุดที่แปด ต้นนี้ค่ะป้าแมวให้ต้นใหญ่ๆอยู่ในกระถางห้านิ้วไปเลยนะคะ สวยมากค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ เอฟ ซี ป้ายสวยออกมาแบบนี้เลยนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วนะคะอันนี้คือตั้งแม่พันธุ์แล้วนะคะตั้งแม่พันธุ์แล้วเราจะได้ชายชนไปอีกสองกระถางนะคะชายชน สวยค่ะสวยแดงสวยแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะได้ชายชนไปสองกระถางค่ะ แล้วยังได้เท้าพันตานะคะไปสองกระถางนะคะเท้าพันตาเอาไปปลูกฟอร์มกอเลยนะคะ เอฟ ซี เท้าพันตานะปลูกรวมกันเลยค่ะอยู่ในชุดที่แปดนะคะอยู่ในชุดที่แปดจ้ะนี่นะคะ ต่อมาชุดที่เก้าค่ะ เอฟ ซี ชุดที่เก้านะคะชุดที่เก้าเนาะ ชุดที่เก้าชายชนกระถางนี้มันมีมันมีแฝดมานะคะเนี่ยนะได้ไปกระถางนี้มีสองต้นนะคะนี่เห็นไหมป้าแมวไม่เคยแบ่งออกนะคะเอาไปเลยนะคะแล้วยังได้ชายชนกระถางนี้แดงมาแบบนี้เลยนะคะชุดที่เก้านะคะ เอฟ ซี อยู่ในชุดที่เก้านะป้าแมวย้ำนะคะอยู่ชุดที่เก้าแล้วยังมีพิเภกไปอีกหนึ่งต้นค่ะแล้วได้บอนต้นนี้สวยนะคะไก่อำพันเนี่ยเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ แล้วก็ได้หงสุวรรณในกระถางนี้มีสองต้นค่ะชุดที่เก้านะคะ คุ้มทุกชุดนะคะ เอฟ ซี ชอบชุดไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ ต่อมาค่ะชุดที่สิบค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบค่ะยังได้ชายชนไปอีกสองต้นเหมือนเดิมนะคะหน้าแดงๆก้านแดงๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะหลอดใหม่ออกมาแดงหมดเลยนะ เอฟ ซี ไปปลูกเป็นฟอร์มกอเลยนะคะใส่กระถางแปดไปเลยนะ เอฟ ซี ใส่กระถางแปดไปเลยจ้ะแล้วยังได้ อับสรสวรรค์นะคะอับสรสวรรค์ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะนี่นะ หลอดใหม่อับสรสวรรค์เนี่ยอยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วนะคะแม่ป้าแมวตั้งเป็นไซส์แม่พันธุ์ไปแล้วนะนี่นะคะแล้วก็ยังได้ปีกกินนารีไปอีกสองต้นนะคะปีกกินนารี เอฟ ซี ปลูกรวมเป็นฟอร์มกอเลยนะอยู่ในชุดที่สิบจ้ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะชุดที่สิบเอ็ดค่ะชุดที่สิบเอ็ดนะคะก็ยังได้ชายชนนะคะไปสองต้นนะชายชน นี่นะคะ ชายชนได้ไปสองต้นนะมีดารานพรัตน์ป้ายสวยๆแบบนี้ไปหนึ่งต้นนะคะมีออดิบด่างอีกหนึ่งต้นค่ะแล้วก็มีรัตนสินนะคะรัตนสินไปอีกหนึ่งกระถางค่ะอยู่ในชุดที่สิบเอ็ดนะคะชุดที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อมาชุดที่สิบสองค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สิบสองนะคะ ชายชนนะคะแดงสวยๆหลอดใหม่มาก็แดงแล้วนะคะได้ไปสองกระถางนะคะชายชนจ้ะ อ่านพเก้า ได้ไปหนึ่งต้นค่ะ นี่นะคะนพเก้าด่างสวยๆนะคะแล้วก็ยังได้องค์หญิงทอฝันในกระถางนี้มีสองต้นนะคะหลอดใหม่มาเห็นไหมคะ เอฟ ซี ป้ายสวยนะคะชุดที่สิบสองมีดารานพรัตน์ไปอีกหนึ่งต้นนะคะชุดที่สิบสองค่ะต่อมาชุดที่สิบสามค่ะชุดที่สิบสามนะคะ แตงโมค่ะได้แตงโมในกระถางนี้ไปสองต้นนะคะชายชนได้ไปสองต้นค่ะหงสุวรรณในกระถางนี้มีสองสองต้นนะคะ มาด้านนี้ค่ะเพชรศรีปทุมนะคะได้ไปอีกหนึ่งต้นค่ะชุดที่สิบสามนะคะ แต่ต่อมาเป็นชุดที่สิบสี่ค่ะ เอฟ ซี ชุดสิบสี่นะคะ ได้พญาพันวังนะคะพญาพันวังเนี่ย ได้ไปทั้งหมดสองกระถางนะคะในกระถางมีสองต้นนะคะกระถางละสองต้นก็ได้พญาพันวังทั้งหมดไปสี่ต้นนะคะในสองกระถางนะแล้วก็มี สาววาลินค่ะเป็นฟอร์มกอเลยนะคะสาววาลินนะคะไปอีกหนึ่งกระถางค่ะแล้วก็ได้ชายชนนะคะชายชนในกระถางเนี่ยมีสองต้นนะคะแล้วก็กระถางนี้ก็มีสองต้นค่ะนี่นะคะชายชนนะคะชุดที่สิบสี่นะคะได้ชายชนไปทั้งหมดสี่ต้นนะคะได้ไปกระถางละสองต้นนะคะ เอฟ ซี กระถางละสองต้นนะชายชนนะคะ นี่นะคะชุดที่สิบสี่ค่ะต่อมาชุดสุดท้ายค่ะชุดที่สิบห้าค่ะชุดที่สิบห้านะคะมีไก่ตัวงามหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็สาววาลินนะคะในกระถางนี้มีสามต้นนะคะเป็นฟอร์มกออยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะแล้วได้สีปาดฟอร์มกอไปหนึ่งกระถางนะคะแล้วก็มีชายชนนี่นะคะชายชนแดงสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็แดงสวยนะคะชายชนนะคะ ค่ะครบแล้วนะคะทั้งหมดสิบห้าชุดค่ะ เอฟ ซี สิบห้าชุดนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ชอบชุดไหนของป้าแมวโทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะป้าแมวขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า